ก็กลับกันมาอีกแล้วกับการจราจรของ Cities Skylines นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาสอนอะไรมาก แต่แค่อยากจะวางแผนว่าอยากจะให้เมืองเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยผมลองสร้างโดยคร่าวๆเนี่ยแบบ มีผิดพลาดบ้างก็ทุบทิ้งไปก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่ามันเป็นเวลาที่กำลังคิดมันต้องใช้สมาธิหน่อยนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ชมกัน ก็ได้ประมาณนี้นะครับ รถติดไหมไอยูเทิร์นที่ผมบอกไปเนี่ยไอแบบนี้เนี่ยรถติดนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยจะไม่สามารถเลี้ยวตัดไปทางขวาอย่างที่ผมว่าได้เนี่ยนี่รถจะไม่สามารถเลี้ยวตัดอย่างนี้ได้ รถต้องไปยูเทิร์นตรงจุดกลับรถเท่านั้นนะครับ ก็เลยทำให้ไอซอยพวกนี้เนี่ยเวลาจะเลี้ยวเข้าทีนึงเนี่ยต้องไปยูเทิร์นไกลนะครับทำให้รถเนี่ยติดสะสมเหมือนกันนะครับ แต่ก็ประชากรเราเนี่ยมีอยู่ 100,000 นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันต้องเยอะอยู่แล้ว การข้ามถนนหรืออะไรพวกนี้มันก็ต้องเยอะตามนะครับ ให้เน้นนะครับเรื่องของสะพานลอยทางเดินต่างๆนะครับนี่เน้นพวกนี้ให้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเดินข้ามถนนทำให้รถยิ่งติดเข้าไปอีกนะครับ ประชากรมากก็เน้นพวกนี้ให้มากๆ ระบบขนส่งสาธารณะก็ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างรถเมล์นะครับ เดี๋ยวผมจะเนี่ยรถเมล์ผมมีหลายสายมากนะ ก็สายโรงงานไปเมือง แล้วก็สายในเมืองไปออฟฟิศอย่างนี้ตรงนี้ แล้วก็อีกโซนหนึ่งเป็นโซนของสายเฉพาะ อันนี้คือสายข้ามเมืองนะครับ ข้ามจากอีกฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งนะครับ ข้ามมานี่ยูเทิร์นตรงนี้ และสุดท้ายสายสุดท้ายที่ผมสร้างก็คือสายเป็นรถเมล์แบบไฮเวย์อ่ะ ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ ผมไปได้ความคิดนี้จากต่างประเทศนะ มันไม่ใช่เกมนะ แต่มันมีอยู่ชีวิตจริง มันมีอยู่รถเมล์นะครับ ก็คือทำเลนให้รถเมล์วิ่งโดยเฉพาะเลยนะ แต่จริงๆเนี่ยรถธรรมดาเนี่ยผมไม่ให้วิ่งเลยนะในไฮเวย์นี้เนี่ย แต่มันการจราจรมันติดขัดมากข้างล่างอะติดขัดมาก ผมก็เลยทำให้รถธรรมดาวิ่งขึ้นมาได้ แต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมก็นึกถึงกรุงเทพมาเวลาจะขึ้นทางด่วนก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็รถธรรมดาต้องเสียค่าธรรมเนียม แต่รถเมล์กับรถบัสรถเมล์มันอันเดียวกันนะ แล้วก็แท็กซี่เนี่ยจะไม่ต้องเสียนะครับผม นี่ผมจะทำไว้อย่างนี้ได้ผลดีเหมือนกันนะ รถแท็กซี่กับรถเมล์เท่านั้นนะครับ ที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆสำหรับการใช้ไฮเวย์นะครับ หรือเอาเรียกสั้นๆให้เข้าใจง่ายคือทางด่วนนะครับ ผมขอเรียกว่าทางด่วนแล้วกัน เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะงง มอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นได้ในเกมนะ แต่ในความเป็นจริงในกรุงเทพเนี่ยมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้นะครับ รถแท็กซี่และรถเมล์เป็นข้อยกเว้นนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เก็บธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางเข้ามีอยู่หลายทางนะครับ ทางเข้าเนี่ยผมจะเก็บหมดแต่ขาออกจะไม่เก็บนะครับ ก็จริงๆจะทำเป็น automatic ด้วยนะครับ ให้รถผ่านไปได้เลยโดยไม่ต้องหยุดรอนะครับ หรือ ECT นะครับ ในชีวิตจริงเขาเรียก ECT ใช่ไหม แต่ในเกมมันเรียกว่า auto อะไรไม่รู้ ว่าจะทำอยู่นะ เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกัน นี่ครับทำไมนะครับไฮเวย์ผมต้องวิ่งอย่างนี้ผมก็บอกเลยว่าผมไปก๊อปต่างประเทศมานะครับ เดี๋ยวผมจะขอขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ ว่าต่างประเทศเขาวิ่งไง และผมก็เอามาปรับให้เข้ากับ Cities Skylines ของผมนะครับ
Mecbur gibi olmadıkça dahil.
ที่ผมเปิดให้ดูเนี่ย เป็นการจราจรทางขวานะครับ ประเทศเขานะ รถเมล์บ้านเขาเนี่ยก็เลยทำให้วิ่งชิดซ้ายนะครับ เพราะประตูมันอยู่ทางขวานะครับ เวลาลงตรงเกาะกลางเนี่ยจะได้ ลงได้ง่ายนะครับ นี่ของผมก็กลับข้างกันเลยนะครับ สลับไปเลยนะครับ ประตูเราอยู่ซ้ายใช่ไหมครับ เพราะว่ารถเมล์เราเป็นแบบประเทศไทยนะครับ เราก็ให้รถเนี่ยวิ่งอีกทางนึงเลยนะครับ เพื่อ ให้คนเนี่ยลงตรงเกาะกลางขึ้นสะพานลอยข้ามเพื่อเข้าเมืองแค่นี้นะครับ แล้วรถธรรมดาล่ะรถธรรมดาก็วิ่งได้นะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นทางด่วนไปได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะจริงๆนะครับ รถที่ ไม่เสียเงินก็ไปวิ่งทางปกติ แต่รถที่เสียเงินก็วิ่งได้เร็วมาก และ speed limit เนี่ยก็ให้ค่อนข้างเยอะนะ ผมจะไม่ค่อยปรับ speed limit สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่ได้เน้นเรื่องนี้นัก แต่ถ้าเป็นทางด่วนหรือไฮเวย์เนี่ยผมเน้นนะครับ เพราะว่ารถจะได้ทำความเร็วก็นึกถึงชีวิตจริงนะครับ คนที่จะขับในบนไฮเวย์เนี่ยก็ต้องอยากใช้ความเร็วนะครับ เพื่อประหยัดเวลาก็เลยจัดเต็มที่เลยครับ unlimit นะครับ วิ่งเท่าไหร่ก็วิ่งไปนะครับ ใครอยาก 200 ก็ 200 ไปนะครับ อุบัติเหตุไม่มีนะครับ เพราะว่า มีรั้วกั้นอย่างดี ไม่มีซอย ไม่มีอะไรกั้นนะครับ ไม่มียูเทิร์นภาคพื้นดินนะครับ นี่ยูเทิร์นก็จะเป็นแบบยูเทิร์น เกือกม้า หรือยูเทิร์นลอดใต้สะพาน หรือข้ามสะพานแบบเกือกม้านั่นแหละอันเดียวกันนี่ สิ้นสุดของทางด่วนผมก็ ปรับมาขับแบบปกตินั่นแหละ แบบนี้ แบบนี้เอง ทางออกนี่ครับ ทางออกมีหลายจุดนะ นี่ แต่ทางออกไม่เก็บตังค์ เก็บตังขาออกด้วยนี่ไม่ขึ้นนะ เป็นผมผมก็ไม่ขึ้นนะ มันเปลืองเงิน เก็บเฉพาะขาขึ้นก็เพียงพอนะครับ เดี๋ยวเราลองสำรวจลายดูหน่อยนะครับ ว่ารถบรรทุกโดยส่วนใหญ่จะวิ่งทางปกติ หรือจะวิ่งบนทางด่วนนะครับ นี่ เป้าหมายของเขาคือที่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะมาดู นี่เป้าหมายของเขาคือข้ามไปอีกเกาะหนึ่งเลย เอ้ย ข้ามไปอีกฟากหนึ่ง แต่ วิ่งแบบปกติเนี่ย โดยไม่ขึ้นทางด่วนเนี่ย ก็จะต้องวิ่งนี่ ไปเรื่อยๆ ตามนี้ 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 เนี่ยที่ผม แล้วก็มายูเทิร์นตรงนี้ แล้วก็เข้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ แล้วก็ต้องออกตรงนี้เพื่อที่จะลงไปยังสะพานตรงนี้ ซึ่งมันก็เปลืองเวลานะครับ กับขึ้นทางด่วนเสียเงินเท่าไหร่วะ ตั้งไว้สุดเลยนะ คุ้มค่ากว่านะครับ รถบรรทุกก็เลยตัดสินใจขึ้นทางด่วนนะครับ เพื่อระยะทางที่สั้นกว่าและความเร็วที่สูงกว่าด้วยนะครับ นั่นแหละครับ อย่างที่ว่าไปนะครับ ก็คือให้เน้นเรื่องระบบขนส่งนะครับ แท็กซี่อะไรก็ต้องเน้นนะครับ เพราะว่าคนจะได้ไม่ต้องใช้รถกันมากนะครับ ตอนนี้รถเหลือ 77 แล้ว เริ่มลดลงเรื่อยแล้ว เพราะว่า ตรงนี้เนี่ย นี่ เส้นนี้เนี่ยแดงเลยนะ เพราะมันเป็นถนนสวน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่จะทำให้รถติดเป็นอย่างมากเลยนะ ไหนแล้วว่า นี่ อันนี้เลยสำคัญเหมือนกัน ระยะหรือช่วงอายุคนเนี่ย เกี่ยวอะไรนะครับ เกี่ยวครับ เราลองดูที่ คนแก่นะครับ คนแก่เนี่ย จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่ แต่ เด็กเนี่ย ในช่วงที่อยู่ใน ครอบครัวเนี่ย ผ่านไปก็เปลี่ยนวัยนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนแก่ พอไอ้สีเขียวเนี่ยแก่มันก็จะแก่พร้อมกันนะครับ ก็คือ เป็นมันจะตายพร้อมกันนะครับ ง่ายๆก็คือไอ้พวกสีเขียวพวกเนี้ยจะเปลี่ยนไปเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ พร้อมกันหมด จะทำให้เวลาคนตายเนี่ยตายพร้อมกันหมดนะครับ ในภาษาศัพท์ของเกมเขามีอะไรไม่รู้ชื่อของเขานะ แต่ ช่วงตายหรือคลื่นตายอะไรนี่แหละของเกมนะ มันจะมีอยู่ ซึ่งมีผลยังไงเหรอกับรถติด ใช่แล้วรถเก็บศพนะครับ รถเก็บศพเนี่ยมันเก็บไม่ทันนะครับ โดยเฉพาะไอ้ซอยที่มันแบบเข้าไปยากมากๆเนี่ย ยิ่งติดมากๆเนี่ย โอ้โห กว่าจะเก็บตึกเนี่ยถล่มไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมาเก็บศพก็เจ๊งกันไปนะ นี่อย่างนี้นะครับ อันนี้มันเข้าง่ายเพราะว่ามันอยู่หน้าถนนใหญ่นะครับ นี่รถเก็บศพ ไอ้รถพวกนี้เนี่ยจะวิ่งกันวุ่นทำให้รถติดเหมือนกันนะครับ อันนี้สำคัญมาก วิธีแก้เหรอ อันนี้ผมไม่มีนะ ผมบอกไม่ได้ว่าวิธีแก้แก้ยังไง ผมคิดว่าประชากรสัก 100,000 ถึง 200,000 เนี่ย อยากให้เลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 85 ถึง 90 เนี่ย 90 เป็นไปไม่ได้นะ ผมว่าปัจจุบันยังอยู่ที่ 77 อยู่เลยเนี่ย ผมอยากจะทำสัก 80 ถึง 90 นะ แต่ลองดูแล้วกันว่ามันมีทางหรือเปล่านะ อยากจะลองพยายามทำให้ดูเหมือนกันนะ ว่าถ้าทำได้เนี่ย ผมจะถ่ายให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สรุปเลยนะ เน้นเรื่องของสะพานลอยนะครับ แล้วก็ระบบขนส่งสาธารณะนะครับ เน้นมากๆเรื่องนี้ครับ เพราะว่าประชากรยิ่งเยอะ คนก็ยิ่งเยอะ อะไรที่เป็นขนส่งสาธารณะเนี่ย เราก็พยายามเน้นด้วยครับ ใช้ให้เยอะ ใช้ให้มากที่สุด มีเรือก็ดีนะครับ มีสลิงพวกนี้ก็ดีเหมือนกัน เอ้ย ไม่ใช่สลิง เขาเรียกว่า cable car เหรอ เรียกว่า ใช่ cable car ถูกต้อง โอเค มีที่ให้ใช้ก็ควรใช้นะ ผมว่า อย่าเก็บไว้นะครับ มันไม่มีประโยชน์นะครับ เครื่องบินนะครับ ยังไม่มีแผนว่าจะได้ลงใน map นี้นะ ผมว่าไปเรื่อยๆ ผมก็ต้องวางนะ แต่ map นี้ไม่มีท่าเรือนะครับ ไม่มี เรือสินค้าวิ่งผ่านในแมปนี้เลยนะ ก็เสียใจด้วย โอ้โห เซ็งเลย อดทำกำไรกับพวกสินค้าส่งออกเลยอะ น่าจะทำได้แต่กับเครื่องบินนะ โอเค ไปละ